โอเคนะครับผม combo แรก จัดไปสวยๆก็เลยนะครับผม จัดไปจัดไปนะครับผมมาดูโคตรโหดโคตรอลังโคตรอือหือโคตรสุดอะโอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่เกม ไอ้เต้าหมูนะฮะหรือ Lucky Piggy นั่นเองนะครับผม ยาฮู มาทุนสามร้อยนะครับผมมาดูไป ไม่พูดเยอะมันเจ็บคอนะครับผมมาดู <laughs> เหมือนเดิมนะฮะวัยรุ่นเจ็บคอ <laughs> เอาละนะครับผมยังไง โบบากันไป โบบากันบีครับผม แล้วยังไงครับผมโอ้โหร้อยสามสิบห้าบาท โอเคนะครับผมคอมโบแรก จัดไปสวยๆก็เลยนะครับผม จัดไปจัดไปนะครับผมมาดูโคตรโหดโคตรอลังโคตรอือหือโคตรสุดอะ แล้วมันสุดเกินนะครับผมหนึ่งพันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันโอ้โหจะแตกพันให้ได้เลยนะครับผม <laughs> หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท แล้วมันเบอร์จัด มาชิวๆนะครับผม เปิดมาก็รัวเลยนะครับผมโคตรคุ้มโคตรโหดและโคตรจะปัง พูดได้แค่คำนี้แหละครับผมมันปังจริงๆนะครับผมดูดิ ดูดิ ดูความต่าง ช่าโคตรรัวโคตรดู เกินไปบางทีอะรัวจัดเลยคนดูโคตรรัว แล้วโคตรจะโหด แล้วโคตรจะก๊อต แล้วก็จริงด้วยคนดู มา สวยๆกันเลยนะครับผมเบ็ดสามบาท ตอนนี้แปดร้อยแล้วนะ เอาแล้วนะฮะยังไงท่านผู้ชม มาแล้วนะครับผมมาดู โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกนะครับผม เอาแล้วนะครับผมมาดูมาผ่านไปสามนาทีสี่นาทีแล้วนะครับผมมาดู เก้าร้อยอยู่เลย เอาแล้วนะครับผมดู เดี๋ยวหมด auto spin นี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมมาดูนะฮะ ขอสวยๆหน่อยแล้วกันนะฮะปิดท้ายนะคุณดู ปิดท้ายขอไหลสวยๆนะ โอเคยังไหลอยู่ เอาแล้วนะครับผมบึ้มบั้มกันไปสวย มา ก็โอเคเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Lucky Piggy ก็ได้กำไรมานะครับผมก็คุ้มแล้วนะฮะวันนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ